เห็นรถสีส้มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาเลยป่ะเอาเลยดิเอาเลย
ล่วงหนึ่ง
เล่นกับเพื่อน
เล่นกับเพื่อนเล่น
ตีหรือเปล่า
มีแววน่าจะใช่เขาออนสกัมบ้างปะล่ะ
ตำรวจแล้วนะ
ไม่ยังไม่เสร็จหรอกกำลังทำอยู่
เข้าไหม
เดี๋ยวต้องรอเพื่อนก่อนก็ได้
เจนวิ่งไปไหนอะ
ใจเย็นนะอย่าเปิดเสียงดังนะ
พร้อมยังพร้อมยัง ลุกมา
เดี๋ยว
ตอนนี้พวกผมนอนรอบละ3 คน
คอนถึงแล้วก็
น่าจะวิ่งอีกนาน
ผมไม่มีมุมสูงด้วยไอ้เฮียตรงเนี้ย
ไม่มีมุมสูงไอ้เหี้ยเข้ามาเลย
คนบางพาคารมีปะ
ไม่มี
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ไม่
กำลังตัดไม้เพลินๆเลย
ยิงได้3เลยอะตอนเนี้ย
พักเหนื่อยอะขอพักเหนื่อยกัน
ต้องรีบ
ให้ผมชิดเลยไหมหรือยัง
เอาเลยไหมคิว
ยัง
เดี๋ยวรอมันมาตัดผ้า กลัวมันเห็นก่อนในดีเต๋า
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
เบอร์ผมเห็นในประภาคารคนหนึ่งวิ่งอยู่ในประภาคาร ไม่มั่นใจเห็นเงาแวบ
อุโมงค์เข้าไปเลยพี่กล่อง
ไปแล้วใส่เสื้อสีเหลืองด้วยไอ้เฮีย
ผมคานจะถึงหรือว่าหลังรถแล้วนะ
กล่องอยู่ไหน
มี4 คน
ตอนนี้เหรอ่ะ
ใช่
ข้างนอกอ่ะ
ใช่
ข้างในอ่ะ
มี4ตอนนี้เห็นแค่4
อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างประภาคารเลยลุงต้องวิ่งล้อริมน้ำอ่ะ
นี่อ้อมซ้ายมาเนี่ย
มันอยู่หน้าพวกผมเลย
ถึงยังอ่ะ
อ้อมซ้ายจะชิดประภาคารเห็นชื่อพี่เทนแล้วเนี่ย
เห็นได้ยังเอาเลยได้ปะ
ยังเห็นแต่ชื่อพี่เทนยังไม่เห็นพวกมัน
ลุง
เข้ามาชิดประภาคารมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
กำลังคานอยู่กำลังคานอยู่
มันกำลังตัดไม้อยู่ตรงผม
เอาเปล่า
เดี๋ยวรอลุงกับเต่าเข้า
คิวมันมีคนวิ่งไปหามัน
จะตายปีอะเนี่ย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ผมนี้ยังไม่เห็นเลยใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องคานแล้ว
เห็นรถสีส้มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เอาเลยป่ะเอาเลยดิเอาเลย
ล่วงหนึ่ง
เอาวาร์ป
แลกกันแลกกันแลกกันตายตายตายสามตายสามเหี้ยกูยืนค้างไอ้สัตว์เอ้ยมันยืนค้างแลกกัน
วาร์ปจัดเลยอะ
ไม่เหลือไม่เหลือหมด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 
ประภาคารมีคนโดดขึ้นโดดเข้าได้นะ
โดนยิงโดนยิงเนี่ย
วิ่ง
นอนเนี่ย
อ้าว
พี่เทน
คาบินมันประตูมันล็อกแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่งั้นก็โดด
ยังไม่มีประตูนี่เมื่อกี้
มีประตูอยู่ฝั่งนี้ไงอีกฝั่งหนึ่งผมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เคบินหรือประภาคาร
อาคารประภาคาร
ปีนเคบินดิแล้วโดดเข้าไป
ไม่ใช่รั้ว
ได้ปีนได้อยู่
รั้วข้างหน้ารั้วข้างหน้าใครวิ่งอยู่ตรง
สะพานฝั่งเราสะพานฝั่งเรา
สะพาน สะพาน
ตายตายตาย
พวกเราใช่ไหม
เอ็นซาโตเอ็นซาโต
ตัวนั้น
ยังไม่ใช่
มีคนวิ่งตามหลังเพชรไปมีคนวิ่งตามหลังเพชร
ตรงไหนวะปั๊บ
หน้าจานอ่ะเออแถวแถวนั้นแหละมันตายแถวนั้นแหละ
สะพานไม่มีชื่อใครใครสะพาน
แต่ว้าป่ะ
สะพานแก้ผ้าใคร
ใคร
หน้ามันแหละไม่มีชื่อไม่มี
มัน มันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยผมวิ่งตามหลังอยู่
ตายสัตว์
ไอ้เหี้ยปืนสโคปไม่ได้
เหี้ยแรก
มีตัวหนึ่งนะ
ไม่เห็น
เหี้ยแรกไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะเพชร
ไม่รู้หายไปแล้ว
นู่นวิ่งออกซ้ายไปวิ่งออกซ้ายไปขึ้นเขาไปแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ยิงอยู่ไหนอะตา
มันวาร์ปอะ ทำอะไรมันไม่ได้
ประภาคาร
เฮ้ยเฮียมีคนหน้าผม วิ่งไปไหนมันวะ
พี่เจนมันวิ่งมาเนี่ยแล้วเว้ยมาดิสัตว์มาดิ เจนี่ ไอ้วิ่งวาร์ปเดี๋ยวเจอกูกูวิ่ง runner นะ
มันนิ่ง
เออ
หนุ่มอยู่หน้ารถไม่ใช่เหรอพันไปเอาให้น้องไป อยู่ในช่องรถอะ
มาเริ่มต้นใหม่
เฮียมันเห็นผมแล้วไอ้สัตว์มันตามไปแล้วตามไปแล้ว มันเข้าไปเติมแล้วอีกคนนึง
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ปาล์มเข้ามายังปาล์ม
ไม่ได้แล้วปืนไม่มีแล้วนี่เราเนี่ย
เนี่ย
คิวตายกัน
คิว confirm
มันไม่ได้ปืนมา
เนี่ยเข้าไปประคารไปแล้ว
ถอยไหม
รอยปาล์มเผื่อไอ้ปาล์มแม่งก๊อตหมด
ก้อนหมดมีไฟเหลือแม็กเดียว
หยิบปืนขึ้นมายิงต่อ
ไม่ได้ไอ้นี่ดิ
แหลกจิบหาย
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
พี่เทนไปวิ่ง
ยิงผมยิงผม
อ๋อคุณหกหก
ว้าว
มันยิงจากประภาคารอะ ปาล์มอยู่ตรงไหนอะ
มัน search ศพผมอยู่ขวาเนี่ย sleeper นี่ใครวะ
ผม
sleeper
มันอยู่พุ่มแถวนั้นแหละ
พี่วิ่งเปิดให้
เฮ้ยไม่ต้อง
อะไร
จับกันเลยก็ได้ น่าจะตายอยู่แล้วฝากกระเป๋าด้วยเอากระเป๋าไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยข้ามผมมา อุ้ยไม่ใช่
ตายไปเลย
หน้าผมอยู่หน้าผมอยู่นะ
ยิงมันยิงมันน้องชาย
ไปหนึ่งตัว
ตามมาเดมึงตามมาเดไอ้เหี้ยมึงตามมาเด
ตายตายตายเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนปืนผมหมด
เก็บปืนไปเก็บปืนไป พี่ได้ตัว
แค่นั้นแหละ
โอ้ยเหี้ยค้าง
ยิงไม่ใช่ยังไม่ใช่เอเนฟมึงอยู่
ไอตี้ NB นี่ว่ะ เออไอเนฟยังอยู่เหลือไอเนฟอีกคนนึง ตื่นตายหมดแล้วตรงศพพี่อ่ะน่าจะยังไม่มีใคร search นะ ตรงมุมข้างหลังอ่ะ มีปืน AK อยู่อ่ะไม่รู้ออกไปยัง
มัน search แล้วลุง
อ๋อเหรอ
ผมจะไปเก็บเอาแล้วแม่งมีคนมาเก็บมารูดศพไป
อยู่ประภาคารประภาคารประภาคาร
อยู่ข้างในเหรอ
ข้างในประภาคาร
ไม่ได้มึงลอยมา
เสียงเดินอยู่
เก็บปืนไม่ได้
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
พี่เทนหาปืนก่อนพี่
หาอยู่หาอยู่
นี่หน้าไม้หน้าไม้ตรงนี้ มีกระสุนอยู่
หน้าไม้
เฮ้ยอย่างน้อยก็มีโอกาสยิงได้หรอวะ
นี่ในข้างผมเลยลูกซองใส่ลูกซองอยู่ หน้าต่าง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 
หน้าต่างไหน
หน้าต่างพี่เนี่ย
เทนหน้าผมมีตัว
ซองเนี่ยปลายปืนโผล่อยู่เนี่ยปลายปืนโผล่อยู่เนี่ยระวังไอ้ที่โผล่อยู่เนี่ย
ไม่เห็นพี่ผมไม่เห็น
ใครเห็นชื่อผมมั่งตะเพชรยิงได้ป่ะตะเพชรหน้าผมมีตัวนึง
เฮ้ยตะเพชรหลัง ตายตายตาย
ปาล์มมีแม็ก M15 AK15 อยู่ ปาล์ม
ลูกซองลูกซองหลังผม
ปาล์มมา
ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ผมลุกไม่ได้
ขึ้นมาดิ
ผมลุกไม่ ได้นะมันจ่อหลังผมอยู่
พี่ก็วิ่งออกมาเลยพี่โอ้โหกลัวเลย
ไอ้ตามมา
จ่อหลังเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยบ้านยังไม่ทันจะปีกันเลยเอ้าจริงๆ
ตายตายนาโต้
ตายตายสวยสวยสวย
เดี๋ยวดึงหัวไปใหม่
เฮ้ยผมเฮ้ย
ลูกซองลูกซองมีลูกซองอีก
ใช่ลูกซองอยู่ลูกซอง
มีใครว่างเปล่าคนนึงมาช่วยยิงหน่อยตรงนี้ มันจะกลับบ้านมาเอาปืน
ใครอีซี่เกียร์เหรอ
เออตรงพี่เนี่ยตรงพี่เนี่ย
ไปอยู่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 มันอยู่ไหน
ว่ายน้ำอยู่ในน้ำยิงได้
แรก
โอเคแรกใช่ไหม ขึ้นมายังพี่เต๋า
ยังไม่ขึ้นอยู่
แป๊บนึง
แลกกันแลกกันลูกซองตายแล้ว
เข้าไปเล่บ้านมึง
ไหนพี่เต๋าอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำโผล่โผล่โผล่อยู่ ดำน้ำอยู่แป๊บนึงรอมันขึ้นมาเดี๋ยวมา
โอ้ยไม่เรามาเอาปืนตรงนี้เคลียร์เลย
อยู่ริมน้ำเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ตา
นะมันไอตัวลูกซองมันเกิดข้างในบ้านนะ
นี่อยู่นี่
กูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหกูอยู่เกาะ
เห็นไหม
ไหน
เอ๊ะนั่นน่ะ
ผมอยู่เกาะดึงหัวแล้วก็อยู่เกาะเหมือนเดิม
พี่เต๋าเอาลูกซองไป พี่เต๋าเอาลูกซองไป
ไปเอาเกมคิวนะ
ฮะ
ตายตายตาย
สวยสวยสวย
มันมีเตียงตัวหนึ่งในบ้าน
ไนซ์ไนซ์
ลูกหมดลูกหมด
เตียงอยู่ในบ้าน
อ้าว
เข้าบ้านมันได้ปะ
ลูกหมด
ไม่ได้หรอก ขึ้นบนคาบินดิ
อันนี้ศพใครเนี่ย
ขึ้นบนคาบินปีนได้ปะ
เฮ้ย
เออลองดูลองเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองไป
อ้าว
Phayathon
อ้าว
นารา
สวัสดีเพชร
นาราครมาริน
อุ้ยตาย
อยู่ไหนอะ
ลูกหมดลูกหมดอยู่ในบ้านในบ้าน
เออดู
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ขอร้อง
ระวังนะปลามันมีอีกตัวนะ
ฮะ
ไม่
สวัสดีคิว
มันเกิดระวังเอ็งอยู่คนเดียวอะตอนเนี้ย
เตียงซาโต้มันตายแล้วก็เตียงมีเตียงเดียว
อยู่กับกูอยู่กับกู
ใช่
ในบ้านอ่ะ
ตะเพชรกระโดด
แต่ผมรับไอ้ตอนเนี้ย
นั่นไงมีเตียงเดียวจริงด้วย
ตะเพชรขึ้นคาบินแล้วก็ไปไอ้เนี่ยกระโดดข้ามเข้าเครื่องวงกลมอะ
ลองดูว่ามีในคาบินหรือเปล่านะ
คาบินไม่มีครับคาบินไม่มีเช็คแล้ว
แหลกจัดเลยเฮียต้องรอเซิร์ฟดีนะ
เออ
เซิร์ฟรีอะ
พี่เทน
แต่ว่าควรจะไขรถได้ไขเอาไปก่อนนะ
อะไรนะ
ลาก่อนพี่เทน
ทำไมไอ้หลาม
หลามแดก
ไม่เป็นไร
ประเภทเข้าบ้านได้ปะ
ในเมื่อคิวรอแล้วพี่ก็จะตามหลังไป
ปีนคาบินแล้วปีนไอ้กระโดดเข้ามาแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็
ผมเข้าไปเช็คด้านบนอยู่
บปืนพี่อยู่
ไปเลยพี่เทน
อ้าวมันไปมันฆ่ามึงอ่ะ
คือ
ไอ้ปาล์ม
มันน่า
เฮ้ย
ตายอ่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายผมแต่เพชรให้ผมอยู่ด้านบนนะผมคุมด้านบนนะ
โอเคโอเค
ผมคือคม
ผมคุมหอคอย
เออ ไม่ต้องโอ้โหเฮียดูมันล็อกกล่องเปล่าวะ
ปาล์มมีปืน M9 ว่ะไอ้เหี้ยแม็กเต็มเลยแต่ไม่มีปืนนะครับแม็กกูเนี่ย เฮ้ยปาล์มอยู่ตรงนี้ปาล์มอยู่ตรงพี่ตรงพี่
ตรงไหน
ตรงพี่ตรงพี่เลย
ด้านล่างเหรอ
เออครึ่งวงกลมนอนอยู่ยิงได้ไหม
ไปนึงกำลังวิ่งไป
พี่ลุกหมดแล้วอยู่ครึ่งวงกลม
ปากน้ำฮีมันใครวะ
ครึ่งมุมกลม
เออมันมีปืนมันมีปืนไอ้เน็บไอ้เน็บ ตัวเลย
มันนอนอยู่ด้านล่างใช่ไหม
ใช่ นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นพี่แล้ว นี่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 คือวงกลมคือวงกลมยิงมัน ยิงอยู่มันยิงอยู่เห็นปะเห็นปะ
ด้านบนหรือด้านล่างวะ
เนี่ย
โอ้โห
ไอ้ปาล์ม
อยู่มันอ้อมข้างหลังแล้วอ้อมข้างหลัง
แม็กเดียวพีซี
คนข้างล่าง
บนหลังคาหลังคา
ยิงมันยิงมัน
ข้างบนวงกลมข้างบนวงกลม
เฮ้ยกระสุนหมด
ยิงเลยยิงยิงดิ
เฮ้ยกระสุนหมด
ตายตาย
โอ้ยเหี้ยแล้วสุดท้าย
ปืนขัด
กระสุนขัด โว้ยเอ้ยเกือบ
ไอ้ปาล์มพี่จะตายแล้ว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เตียงมันอยู่อ่ะ เตียงมันยังมีอยู่อ่ะ ผมเพิ่งเห็น
ทำท่าดิ
แต่เพชรตัดทางผมมี bandage
ถือลูกซองได้ลูกซองมีปืนลูกกระสุนอยู่นะลูกซอง
ลุงลุงเข้ามาหน่อยลุง
ไอเนฟตายแล้วเนฟตายแล้ว
ทีสาม แค่ทีสามแค่ทีสาม
หาปืนหาลูกกระสุนใช้ก่อนเลยเราดักยิงแม่งเลยเรามีปืนเราก็สบายใจแล้ว
ดักอยู่
ดักรถมัน
ฮัลโห
ตามมาช่วยหน่อย
ลทำรายการนมนม
เฮ้ยใครวิ่งเข้าบ้านใครวิ่งเข้ามากระเป๋าน้ำเงินอ่ะ
พีพีไอพีเปล่า
ฮัลโหลพี่ โอ้
ตอบไม่ตอบยิง
โดดอยู่เฮ้ย
เอาอย่างพี่ตีมาหาพี่นี่
เจอคิวคนละ
ลุงชวนพี่ตั้มเข้าบ้านหน่อยชวนพี่ตั้มเข้าตี
มันเหนื่อยมันโดดไม่ได้ ผมอยู่หน้าประตูแล้ว มัน
พี่ปีไม่ได้อยู่ในตีเหรอ
ประตูเปิดไม่ได้พี่
ไม่
ประตูเปิดไม่ได้นี่ต้องปีน cabin แล้วก็โดดเข้ามานี่ก่อน
อ๋อเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน
อยู่ข้างหลังพี่อยู่ข้างหลังเฮียกลัวมันเลิกเล่นแล้วไอ้สัตว์
ใครจะเอาที่ขาย
ผมพี่ผม
โอ้ยสุ่ม20เลยเหรอ
หมูตีครับ
สูงทำไม
น้อยลงไอ้สัตว์
ลุงหาคราฟดิคราฟไปล็อกรถเราก่อน
โอ้ยระเบิด
เฮ้ยผมมีไข่อันนี้อยู่พี่
เอ้ยเกิดZ2โอเคกูเดินไป
เทนแตก
เดินมาไหนอยู่Z4ครับ
ไปกันหมดแล้วเหรอครับ ยัง
สุ่มจากZ4มาZ2ลบ20
เนี่ยพี่อยู่ตรงประตูเนี่ยพี่เฟี้ยงออกไปได้ไหม
คิวกูขอ snipe มึงนะ มึงเอา Barrett ไปแทนในหีบ
เดี๋ยวกูรับ welcome pack ได้เลยปะวะกูเกิดZ2อ่ะ
รถสนิมอยู่ในโรงรถล็อกแล้ว
รับเลยมันได้เป็น 200
ผมปล่อยเลยนะ
เฟี้ยงออกไปแล้วเฟี้ยงออกไปแล้ว
เอารถที่อยู่ด้านนอกก่อนก็ไร
ไอ้เหี้ยบ้านยังไม่ทันมีเลยสัตว์ raid เขาซะแล้ว
เออยังไม่ได้สร้างบ้าน
อ้าวจัด
ตีเรามัน
เหี้ยของฟูเลยวะของฟู
ของฟูไอ้สัตว์ตั้งตัวได้เลยไอ้เหี้ย
เนี่ยวิธีการหาของ
เนี่ยครับ
ไม่ต้องฟาร์มเอง ไม่ต้องฟาร์มเองให้เหนื่อย
เฮ้ยหาแพดล็อกแพดล็อกเดี๋ยวแพดล็อกคราฟไปนี่ก่อนคราฟล็อก
สกุลนี่ว่า
มันใส่ล็อกไฟฟ้าเลยเหรอ
คิวมี Barrett อยู่ใน มี SVD ด้วยคิว
ระบงระเบิดนี่ advance
กูขอ snipe
มีล็อกทองมีล็อกทองล็อกทองล็อกทองที่ผมมี
ไปล็อกรถก่อนก็ได้พี่
เพราะว่ามันเอาคาไปไว้ไหนไม่รู้อะใครเจอคามั้ง
เอากล้องไหนไปบ้างเอาไปหมดเลยดูได้
เอาหมด
หมดเลยอ่ะ
ตั้งตัวเลยอะ
เอาหมดเลยพี่ เราไม่มีอะไรสักอย่างอะตอนนี้เอาไปก่อนเนี่ยรับ starter pack มา คิดดูว่าผมเอา M9 มากระบอกเดียว ขอไอคิวให้มาเฮ้ยเอามา raid พวกเขาไอ้แบบ
เราไม่มีอะไรต้องมาเยื่อใยกันเฮ้ยตรงนี้มีสองกล่องนะตาเพชร
มีใครมีที่ตกปืนปะเนี่ย
ไม่มีM1 ใครมี M1 อยู่ไหมครับ ผมมีคลิปอยู่เนี่ย
ผมมีบอล
ได้ รถหมดแล้วพี่ได้รถหมดแล้วเอาล็อกมาใส่
อุ้ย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 
ใครมีให้ลุงครับล็อกทองใส่
ไหนไหน
ริปเปอร์
พี่ติดมีล็อกทองไหมพี่
นี่ผมเอง
EP5 กับโมซินไอคิว
เอา M9 กระบอกเดียวเลย
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยแกะบ๊อบบี้หน่อย
โอ้แล้วแต่
เดี๋ยวครับใหม่
พี่
เดี๋ยวแกให้เพราะว่ากูภาพช้า ไม่มี skill
อ้าวไอปีห้าใคร
แพ็ค ขัดแผ่นล็อก3อันไว้ที่ ครับล็อกทองให้ได้กันล็อก
เอากระเป๋าใส่ กล่องด้วยกล่องไหนว่าง เราต้องใช้ทั้งหมดจริงๆยังไม่มีอะไรเลย
เก็บไปให้หมด
จริงแล้วผม ประธานบริษัท
นี่อะไร
ที่ค้างเงี้ยทำไมเซิร์ฟค้างเงี้ยวะเนี่ยสัตว์
เนี่ยไล่ได้7 ทีแตก
แต่มีที่เย็บข้างวะเฮีย
นี่อยู่ที่
เป็นไงผมเจอละได้แล้วพี่ เจอกระดูกพอดี
เจอกระดูกต้องเอากระดูกไปแขวนคอ
หัวสัตว์เยอะอยู่นะ หนึ่งหัวหนึ่งสองหัว
พอพี่ไขควงไม่พอพี่
มีอยู่
เยอะแยะไข่ควง
ไม่พอ
เข้าไปเอาในบ้านเข้าไปเอาในบ้าน
ที่ไหนๆที่ตั้งตัวใหม่อ่ะ
เออ
ไป
เดี๋ยวเอาเฟรมไปให้
เอาต่อยไปแล้วเฮ้ยลุงอย่าเพิ่งดิขอดูแพดนี่ก่อน
ใครยิงอะไรอ๋อ
ลุงเอารถมาเทียบกัน
ฮะจะไปรับไอ้ต้า
ไม่เอารถมาเทียบกันใส่ของ
เดินตามถนนเส้นเหลืองไปอ่ะ
มาเลยลุงแค่นั้นแหละพอแล้วผมว่าพอแล้ว
จัดรถแดงก่อนไหม
ไม่ได้ว่ะคิว
รถไม่เต็ม
ไม่เห็น
รถไม่เต็มนะแต่เอาเข้าไม่ได้
ยังไม่เห็น
ต้องสะดอดหรอมั้ง
นี่อ้าวทำไมใคร
ใครร้องวะ
ทำไมพี่ตั้มเพิ่งตายวะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
กล่องเอื้อนะ นี่ไง สวัสดีครับ
มึงจะพูดทำไมง่ายเฮียเดี๋ยวมันก็รู้เป็นตี้คนไทยดิ
โอ้มันรู้ตั้งแต่ IP ตายแล้วเนี่ย มันรู้ตั้งแต่พี่ตั้มมา
เอ้ยไอ้เพชรมึงถูกลอตเตอรี่นั้นน่ะ มึงถูกลอตเตอรี่อ่ะ
เกมไง
ได้อะไร
ได้อะไรนะ Heavy Disc Camo อะไรสักอย่าง
อะไรลอตเตอรี่คืออะไร
Heavy Ballistic Stick Camo เฮียอะไร
เกาะอันนี้
คามอปะ
เกาะไอเกาะสีทายเกาะสองสีทาย
โอ้
ไม่เอาเลยพี่
ได้
เขาทำยังไงกัน
เข้ากับชุดกูพอดีเลย
ก็มันจะส่งไอ้นั่นมาไม่ใช่เหรอ
ส่งเป็น message มาแล้วก็เอา message
ได้
ไปพิมพ์ใน bot
เหลือแพทล็อกอันเดียวเองว่ะเฮีย
เปิดบ้าน
เดี๋ยวมา
นี่แพ็คอยู่แบบว่าเนี่ย
กระสุน AK ยังมีอีกปะ
ไม่มีแล้ว
มี
ซื้อดิ
อยู่ที่พี่
ซื้อได้ไม่ใช่เหรอ
ซื้อได้ซื้อได้ ขับรถไปไล่ตาก่อน
มันไม่ขึ้นพี่เทน มันลากออกหน้าต่างไม่ได้
ปีนขอบแล้วนะพี่ปีนขอบหน้าต่าง
มันทอยลงไปด้านล่างได้ผมจำไม่ผิดเหมือนกัน
ถอยขึ้นข้างบนได้นะปั๊ม
เออเนี่ยทอยความอีก
ไอ้ปาล์มไข่กูไอ้เหี้ยเอาแกะ
เออถอยขึ้นข้างบนแล้วออกประตูที่สองไม่ขึ้นรถโอเค
เนี่ย
เออทอยประตูขึ้นชั้นบนอะออกประตูชั้นสองอะ
เนี่ยกูถอยขึ้นมาจากบันไดก็ได้
ลอง
เอาลองกล่องนี้ก่อน
มันต้องโดดลงไปด้วยปึ๊บเนี่ยได้แล้วเนี่ยไอ้ซาสมาร์ทเอ็กอาร์สมาร์ทด็อก
ถึงไหนแล้วตา
อยู่ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงอะไรอะสะพานปลาปะไอ้ที่มันเติมน้ำมันได้อะ
เอากล่องหาย
ไอ้ลงปลา
ลงปลาไหนวะ
ลงเอ้ยลงท่าเรือท่าเรือ
อูต่อเรือ
อ๋อนี่ไงลุงรถแดงปะ
เออ
เชิญครับที่
ได้อีกกล่องแล้วพี่เอ้ยเอ้ยถอยมานี่ก็ได้พี่อยู่ด้านล่างโดดเอาได้
สวย
ทำงานเป็นระบบไอ้
เนี่ย
นี่แหละตามเลน
มีอันนึงเมื่อกี้มีอันนึงผมทอยนี่ไปนะ
ผีมันไม่ค่อยมีอยู่
บันไดไปแล้ว
ว่ามันต้องมีน้ำตาตกบ้างไรเฮียดู
เฮียแต่มีคนมาเติมน้ำมันไปแล้วเนี่ย น่าจะบ้านZ2แน่เลย Z2ไม่มีประภาคารไม่มีบ้านอยู่
เหลืออีกเหลืออีก
แค่สองมีบ้าน
รถเต็มแล้วเปล่า
เออ
เต็ม
เปลี่ยนคัน
ทอยไว้ตรงครึ่งวงกลมดีกว่าก็ได้แล้วค่อยมา
เปลี่ยนคันเปลี่ยนคันพี่ มันมาได้อะมันน่าจะได้หมดนะ
มีคนคุม
นี่ไง
พวกมันมาหมดเลยเนี่ยนี่พวกนี้
ตั้มอยู่ตรงสะพานเลยเหรอ
ใช่ครับอยู่ที่สะพานเลย
มารอเส้นเหลืองนะกำลังขี่ไป
เอาคันนี้ออกดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รถ SUV สีส้ม
เอาเฮ้ยใครยืนอยู่วะเนี่ยไม่เอารถคันนี้ออกอ่ะไม่เอาอะออกเลย
เดี๋ยว
คิวเอายศให้หน่อยดิคิวสองบ้างอะคิว
รถแดงยังนี่ไม่หมดเลย
แดงมันมีแต่กล่องแล้ว
เดี๋ยวดิ
กำลังไปรถแดงกำลังไปเอ้ยรถส้มรถส้ม
รถแดงเคลียร์แล้วรถแดงเคลียร์แล้ว
มันใส่ได้กี่กล่อง
รถซิ่งไม่เคลียร์รถซิ่งไม่เคลียร์
60 โลนี่เอาไปรวมก็ได้นะตะเพชรเอาไปรวมกับกล่อง180ไปได้เนี่ยไม่ต้องเอาไปเนี่ยกล่อง จัดเรียง180ใหม่เนี่ย180มันช่องว่างตั้งหลายช่อง
เหลือข้างบนอีก4หีบไอ้เหี้ย
ได้รถนุ่นคันหนึ่ง
ต้องเอารถเอากล่องเบาใส่ SUV อะได้
เฮ้ยคาเจอคาผมแล้ว
โอเค
เอาไม่ใช่
สนิมครบแล้วสนิมครบแล้ว
ตามมาช้าไอ้เหี้ย
มาลงคิวบ็อกด้วยนะไอ้เหี้ย
โอ้โหเลิกงานดึกลุงก็จะมา
ไอ้ตัวที่ตายมันอยู่ตรงไหนวะที่ปาบอกฮัลโหลฮัลโหลไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
ทำไมอะนอนอยู่ตรงนั้นแหละ
มันเลย
เราจะไปแบบไหนอะ
นอนดึก
คงแค้นใจ กูสาให้ปืนให้ธนูให้ข้าวให้น้ำไอ้เหี้ยพาเพื่อนมาเลดบ้าน
พี่ตั้ม
โคตรสวย
พี่ตั้มโดนแน่เลยพี่ตั้มอะ
มีของเยอะดิ
ไอ้มันไอ้นี่อยู่แล้วถ้า
ลุงขับแล้วนะ
สามมีกำแพง
ลุงขับแล้วนะ
รอเลยรอเลย
แอดวาน
ไอแอดวาน
ลุงสร้างกำแพงไว้แล้วแต่ว่ามันโดนเคลม
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่เต็ม
พี่ต้าเลือกเอานั่งกับใครเนี่ย
อันนี้ใครว่ามังซีโซนี่ใคร
เต๋าพี่เต๋า
เอ้ยรอด้วย
บังซีโซไอ้เหี้ย
ไปไปไป
นี่ใครเนี่ยอีซี่
พี่ต้าขึ้นถูกคันแล้ว
เกียร์โฟเนี่ย
โซ่
ของผมของผม
โอ้มันอ่านว่า
ใครเดี๋ยวไอ้เหี้ยชื่อแต่ละคนชิบหายมันตั้งมันเหมือนกันเลยได้ไหมไอ้เหี้ย
easy